แก่
แก่ดังเพลงดัง
เออเพลงดังนะเพลงดัง
ลูกทุ่ง
เฮ้ย
ตอนนี้
มาถูกทาง
อะไรอ่ะ
แก่เพลงดังทุ่งเขาทางนะ เค็ม
ชีส
มีเพลงชีสอยู่ในนี้อยู่บนโลกนี้ไหม
มีคน
ชีสใกล้ชีส
ลองค่อยฟังดิเหมือนมีคนจะพูดแล้ว
Butter
ของ
Bear
เฮ้ยเข้าใจปะ คือ เข้าใจปะ
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับนักแสดงจาก GELBOYS
สวัสดีครับ
ผมพีเจไม่ดนนะครับ รับบทบ้าบินครับ
ครับนิวเชียพักครับรับบทโฟมดครับ
สวัสดีครับไปมนภูมิครับรับบทเป็นเฉียนครับผม
เลออนรับบทเป็นบัวครับ
ไหนๆแบบแฟนๆอาจจะอยากรู้เรื่องราวของแบบซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าแบบเฮ้ย GELBOYS สถานะกั๊กใจซีรีส์เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ซีรีส์เรื่อง GELBOYS สถานะกั๊กใจเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วกันเป็นการสำรวจความสัมพันธ์ของเด็กทั้ง 4 คนในช่วงอายุของ Gen Z ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้แค่เป็นการสำรวจความสัมพันธ์อย่างเดียวมันมีรวมถึงการบันทึกของยุคสมัยนี้หรือก็แล้วก็เป็นเรื่องของบรรยากาศที่เป็นเกี่ยวกับสยามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับก็จะมีแบบกิจกรรมที่วัยรุ่นสยามในยุคนี้ทำกันอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น culture มุมมองความคิด การแสดงออกความสัมพันธ์แบบใหม่ๆที่แบบประมาณว่าอาจจะไม่ชัดเจนกันมากขึ้นหรือว่าแบบมีไอเดียการแบบ ใช้ชีวิตที่ต่างกันกับหลายๆยุคอะไรเงี้ยซึ่ง GELBOYS ก็จะเป็นการแบบบันทึกของยุคนี้ซึ่งเป็นยุคใหม่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดให้พูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานยังไงบ้างมีเรื่องเล่าไหมเมาๆหน่อย
จริงๆจริงๆในกองถ่ายเนี่ยมันก็ มันมีหลายเรียกว่า
หลายอารมณ์
หลายอารมณ์มากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราถ่ายทำกันที่สยามเป็นหลักซึ่งมันก็จะต้องเรียกว่า มีสมาธิเนอะหมายถึงว่าเพราะว่าคนเนี่ยเขาก็เดินพลุกพล่านเขาก็มาเที่ยวสยามกันซึ่งในฐานะนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับผู้เล่นมากๆอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสนุกไหมผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะในการที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราได้ทำงานกับพี่บอสนะแล้วก็ได้ไปถ่ายทำกันที่สยามแบบ ในหลายๆมุมเลยของสยาม
ซึ่งเหมือนประมาณว่าพอถ่ายสยามก็เป็นความท้าทายของ พวกเราสี่คนอยู่แล้วในการที่เราจะเอาตัวเข้าไป ใน character แล้วก็อยู่กับสภาพแวดล้อมจริงๆเลยก็คือประมาณว่าแบบเราไม่ได้ปิดอะไรเลยก็คือประมาณว่าถ่ายกับตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่นิวว่าครับเหมือนประมาณว่ามันก็ คนก็เดินไปเดินมาเงี้ยเราก็ต้องแบบคุมสติให้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนมันก็ตื่นเต้นแล้ว
ก็กอบข้อสอบแค
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับซีรีส์ของเราทั้งหมด
ครับ
เป็นแบบ แฟนพันธุ์แท้แล้วกันอยากจะรู้ว่าทุกคนได้ดูผลงาน
เฮ้ยผมอยากได้กลิ่นอย่างนั้นอะมาได้ไหม
มันสนุกมือ
มันจะแบบ
มันน่าตี
ข้อแรกฟังให้ดี ฉากแรกที่เริ่มใน trailer คืออะไรและในซีนพูดว่าอะไร
ผมครับ เป็นโดรนที่ถ่ายมุมสยามกว้างๆแล้วก็เป็นเสียงพี่รักก้าวพูดว่าสถานีต่อไปสยาม next station สยาม
เป๊ะมากถูกตัวต่อ
เออถูกเป๊ะ
เพราะว่าครึ่งหนึ่งวิวในนั้นนะผมก็ดูไปแล้ว
ใช่
มันจำเข้าไปแล้ว
ข้อที่2ในตอนท้ายของ Official Trailer อยากถามว่าลูกี้มีสีอะไร
สีเขียวครับ
ผิด
อุ้ย
ชมพูครับ ไม่ผมมาชั่งใจอยู่ว่ามันมีสีเขียวกับสีชมพูพอเขาตอบสีเขียวแล้วไม่ใช่ก็เหลือสีชมพู
ก็เหลือเดียว
แล้วคนอื่นนึกถึงสีอะไร
คุณรู้สีดำสิ
หมายถึงโลโก้ใช่ไหมครับ
คำว่าลูกี้
อ๋อเนี่ยโลโก้
อ๋อ
อ๋อผมนึกว่ามันมีคำคือถ้าคำมันจะเป็นสีเขียวแต่อันนี้เป็นโลโก้ครับ
อ่ะข้อสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ เสียงตอนท้ายก่อนปิดคลิปพูดว่าอะไร
โอ้โหมันต้องมีคนได้แล้วล่ะโอ้คือถ้าไม่ได้เนี่ย เริ่ม
มึงชูดกูเลยได้เปล่าวะ ถูกไหมฮะ
เฮ้ยแต่ผมจำได้นะ
มึงชูดกูเลยได้เปล่า วะ
เฮ้ยไม่ใช่
ตัวเองวะเนี่ย
ให้ผมให้โอกาสคุณอีกรอบ
ผมยอมแพ้
ไม่ใช่คำสุดท้ายใน trailer สิ
เฮ้ย
ประโยคมันคืออะไรวะมึงอย่าเลือกพี่ มึงอะไรนะมึงอย่าชูดพี่เขาเลยได้ปะ มึงยิ่งทำแบบนี้กูยิ่งชอบนะชูดกูได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึง
ไอ้ฉี
ก็คือปิดจบคลิปแบบจริงๆก็คือไอจี
ครับผม
แสดงว่าซีรีส์เรา
on ที่ไอฉีอีนะครับผมเวลา 3:45 เวอร์ชัน uncut นะครับผม แต่ถ้าใครจะดูสดพร้อมกันก็ทุกวันเสาร์ครับผมเวลา 20:00 นทางช่องวัน 31 ครับผม
อ่ะคราวนี้เราอยู่กับเกมแบบจริงจังแล้วช่วงเกมจริงจังแล้วชื่อเกมนี้ชื่อว่ารู้ไหม ไม่ต้องกักกติกาเกมคือทีมงานจะมีคำใบ้เกี่ยวกับเพลงมาให้โดยแต่ละโจทย์ทีมงานจะมีคำใบ้มาให้3คำแต่ละคนจะต้องทายให้ถูกว่าคำใบ้ที่ได้ยินหรือที่ทีมงานบอกเนี่ยมันเป็นเพลงอะไรใครตอบถูกมากที่สุดชนะไปใคร
คนแพ้มีบทลง
มีบทลงโทษแยกกันตอบ
แยกกันตอบ
นะคำใบ้ของเพลงแรกคำที่1ออร่าคำที่2เชอรี่คำที่3วัดพระแก้ว
ทำไมทุกคนดูมืดมนมาก
เพลงออร่าของพี่เอแคร์เหรอไม่ใช่
ค่ะ
ออร่า
เชอรี่
เชอรี่วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว มันอันเนี้ยคือคำใบ้มันแบบ
Watch Your Step Bus ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เพลงแต่วงไทย
อ๋อเดี๋ยวนะ
วัดใช่
วงวัดแต่ใช่
วงวัด
เพลงชื่ออะไรนะ
เพลงนะ
Because of you I shine
กำลังจะตอบเลย
Because of you I shine
มันคือเพลงเดบิวต์ใช่ปะ
Bus
อ่ะข้อที่สองเพลงที่สองคำใบ้แรกรักคำใบ้ที่สองตาม
ตาม
คำใบ้สุดท้ายงอน
เอาละหันนี่ไม่ใช่ภาพเอฟเฟกต์แต่อย่างไร
รักตามงอนง้อเหรอเพลงง้อโฟร์ป่ะครับ
เอาไปดูก่อนไหมเนี่ย
อ้าวผมเล่น TikTok ไงทีมงานเขาเต้น
เพลงที่สามคำใบ้แรกที่อยู่คำใบ้ที่สองตึกคำใบ้สุดท้ายครอบครัว
ที่เดินทางกลับมาที่ตึก
หยด
เทียบมันหนัง
ที่อยู่
ที่อยู่
ตึก
ตึก
ครอบ
ครอบครัว
มีย่านไหมมีย่าน
ใช่แล้วใช่แล้วคอนโดแล้ว
คอนโด
มีคอนโดแล้วมี
เพลงอะไรที่เกี่ยวกับ
APT
ของ
โรเซ่กับบูโนมา
เพลงที่สี่พูดไม่เก่งชวนเป็นแฟน
มันลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
มาลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
มันคือของ
มาลอง
โฟอีฟ
คนไม่คุยพ็อกซี่
แต่พีเจได้ไปเลย2 คะแนน
เห็นไหมล่ะ
ซึ่งเราควรรู้เนอะ
ผิดพลาดมากเลย
เราควรรู้
ผมก็นั่งคิดอยู่เอ๊ะเราลองเป็นแฟนกันไปแล้ว
แย่มากเลย
ห้าเพลงที่ห้า
อายอ่ะใช่ปะ
อักษรภาษาอังกฤษดอกไม้
คำใบ้ที่สองคืออะไรนะ
ดอกไม้คำใบ้แรกคืออักษรภาษา
Oopsie Daisy ขอบคุณนะครับคุณหลังก็
จากศิลปิน
พี่พี่กรีก
เพลงที่หกคือเพลงนี้คือต้องรู้อ่ะมันง่ายมากเพลงนี้
ขอทายเลยได้ไหมครับ
คำใบ้แรกเก็บ
กักบัสมันต้องมีไงอะไรปะ
เพลงที่เจ็ดคำใบ้แรกเปรี้ยว
มะนาว
Lemonade Lemonade
ของ
NCT เหรอ
เลย
แหมเป็นพี่ที่ดีจริง
เพลงที่แปดคืนสุดท้าย
Die with a Smile Bruno Mars Lady Gaga
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเข้าใจปะ คือ เข้าใจปะ
เพลงต่อไปคำใบ้แรกพละกำลัง
Power G-Dragon
อ้าว
คือ เข้าใจปะ
เข้าใจปะ เพลงต่อไป คำใบ้แรก สีเหลือง
Yellow.
ยังอันนี้เล่นมุกหรือเปล่าอันนี้พี่เล่นมุกกับผมเปล่า
ไม่ใช่เพลง
เอาคำใบ้ต่อไปไหม เค็ม
ชีส
มีเพลงชีสอยู่ในนี้อยู่บนโลกนี้ไหมใกล้ๆชีสใกล้ๆชีสอ่ะ
มีคนมี ลองค่อยๆฟังดิเหมือนมีคนจะพูดแล้ว
เนย Butter
ของ
Bear
Butter ของ
เบียด
ข้อต่อมาคำใบ้แรก ชอบทานผัก
ไม่กินผักไม่กินผัก
ผิดค่ะ
ไปกันต่อที่คำใบ้ต่อไประดับโลกตัวลื่น
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ผมก็อ่านว่าป่วยเล็งอะ
หมูเด้ง
อ๋อหมูเด้ง
เพลงชื่อหมูเด้งเหรอครับ
ใช่ เพลงต่อมา คำใบ้แรกผลไม้
เมลอนเอแคร์ แป๊บแป๊บฟังก่อนเข้าใจปะ
เพลงต่อมา กลางคืนท้องฟ้า
ดาวหางทะเล
ไม่ใช่
อ๋อรถไฟบนฟ้า
ผิด
ไม่ มันไม่ใช่ปีที่แล้ว
เอาคำใบ้สุดท้ายเลยคำใบ้สุดท้ายเลยใครตอบได้เอาเลย
คำใบ้สุดท้าย
Rockstar ใช่ไหมเห็นไหมจากลิซ่าครับ
อ่ะข้อต่อมาเต้นเก่งเย็นมากราดน้ำ
Water ไทล่า แล้วมันเย็นตรงไหนนะพี่
ราดน้ำมันไม่เย็นหรอ
เออน้ำมันอาจจะเย็นไงหน้าหนาว
Make me sweat
Make me sweat คือเหงื่อออกเลยนะพี่
ให้เย็น
โอเค
เพลงสุดท้ายค่ะ
เพลงสุดท้าย แก่
แก่ดังเพลงดัง
เออเพลงดังนะ
เพลงดัง
ลูกทุ่ง
เฮ้ย
หุ้ย
มาถูก
ถูกทาง
อะไรอ่ะ
แก่เพลงดังทุ่งเขามาทางนะ คำต่อมาคำที่สองแจ่ม
ลำไยไหทองคำเหรอ
ยายแลมเหรอ
ของ
ลำไยไหทองคำ
ผิดหวังอ่ะ
พี่ไปอยากลองเล่นไหมสักหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คิดคะแนนนะให้ลองคนเดียว
อ่ะได้นั่งดูมา
เอางี้เกมนี้ให้พี่ไป4 คะแนนในการตีเสมอใครสักคนหนึ่งในนี้
ครับ
เอางี้ถ้าไปไม่รู้จริงๆเพื่อนคนไหนตอบได้รอด
เอออ่ะ คำใบ้แรกตื่นคำใบ้ที่สอง ขม
มีคนรู้ไหมนอกจากพี่ไป
มีตื่นกับขม
ถ้ารู้ยัง
เอาคำว่าสุดท้าย
คำว่าสุดท้าย
ใส่แก้ว มีอะไรบ้างที่ทำให้ตื่นแล้วมันก็รสชาติขม แล้วก็ใส่แก้วไม่ใช่เพลงไทย
ไปกินวัน
คาเฟอีน
Coffee
กาแฟ
Tea
ใกล้กับกาแฟไม่ใช่เพลงไทยใกล้กับ coffee และคาเฟอีน
ให้โอกาสใน3
Tea ไง
2
เอสเปรสโซ่
ถูกต้องค่ะ พี่นิวก็ไป
ไปโคตรเก่งอ่ะ
จัดไป5คะแนน
หน้าจูเซ็ตสวัสดีครับเรานักแสดงจากซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ขอฝากผลงานของพวกเรานะครับอาชี Original GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผมสามารถดูสดได้พร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 ครับ
แล้วก็เวอร์ชัน uncut นะครับบนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ 3:45 ครับผม
ฝากด้วยครับผม
ครับทุกคนขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะประกาศ คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด
และผู้ชนะก็คือ เลออนค่ะ
เห็นไหมล่ะ
รู้ไหมว่าตัวเองได้กี่คะแนนเราเล่นหลายคะแนนมากแต่เลออนจัดไป15คะแนน
10 กว่าข้อ
อุ้ย
เขามีบางข้อเลออนแบบ3คะแนน3คะแนน3คะแนนหมดเลย ลองลงมาเป็นพี่พีเจ เพราะพี่พีเจได้ไป5คะแนนเมื่อกี้เลยได้11คะแนนและต่อไปเป็น พี่นิวค่ะ7คะแนน
และผู้ที่แพ้ ได้แก่
บอสกูโน
พี่ไป
เราได้ไปกี่คะแนนตอนแรก
หนึ่ง
5 1คะแนนตัว
น่าสงสารนะพี่จะลงโทษเขาจริงเหรอเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ลงโทษจริงเหรอ ลงโทษจริงเหรอ
กำลังจะพูดเลยว่าถ้าน่าสงสารนะจะให้นิวช่วยซะหน่อย
เราก็เป็นทีมเดียวกันเราไม่สงสารเขาหรอก
ถ้าพีเจกับเลออนทำผมทำด้วย
และพีเจกับเลออนว่า
ไม่ทำ
รักกันเรารักกันเจลบอย
ไม่เป็นไรวัยรุ่น พี่ลุยเอง
และนี่คือเข้าสู่ช่วงบทลงโทษ คือผู้แพ้ของเราคือพี่ไป ไม่ต้องเสียใจบทลงโทษของเราในวันนี้ง่ายมากทีมงานจะให้ไป โชว์ศักยภาพจะให้เต้น เพลงกั๊ก แต่ เพลงกั๊กคูณสองนะ
จำได้ปะ
มีเพื่อนคนไหนเปลี่ยนใจอยากจะช่วยไหมเอ่ย
ไป
ดีนะที่เราไม่หลวมตัว
ดีแล้วที่เราไม่หลบตัว
พร้อมสำหรับบทลงโทษไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
แคททอ
แคส